สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ย่าพาเข้าครัวนะคะ ก็เนี่ยค่ะกระเทียมที่ไปเก็บมาเมื่อเช้านะคะ ก็ล้างเสร็จแล้วก็ได้นี่เลยค่ะแม่ย่าบอกว่าเดี๋ยวจะพาทำซุปกระเทียมนะคะ ทุกคนปอยก็ยังไม่เคยทานนะคะ ว่าซุปกระเทียมเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นอาหารไทยนะคะ ผัดใส่เนื้อสัตว์แต่แม่ย่าบอกว่าเดี๋ยวแม่ย่าพาทำซุปรับรองว่าอร่อยแน่เลยค่ะ ก็ไม่อยากขัดใจแม่ย่านะคะ ก็เดี๋ยวรอชมค่ะทุกคนว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แม่ย่านะคะทำอาหารอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ทำเค้กนะคะ อร่อยมากด้วยค่ะ แม่ย่ามาได้2 วันแล้วนะคะทุกคนก็คิดถึงหลานมากค่ะ ก็เลยมานะคะ Mama, brauchst du nur so? Nicht mehr?
Muss ich mal schauen. Erst muss ich die Zwiebel schneiden, ne?
ขั้นตอนแรกนะคะก็
Eine Zwiebel.
หอมหัวใหญ่ค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่ก่อนนะคะ
Ach, den Pürierstab brauchen wir auch. Ich weiß nicht, ob ich ihn brauche. Ich weiß nicht, wie ich das jetzt mache.
ก็แม่ย่านะคะใส่เนยค่ะทุกคนแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะลงไป แม่ย่านะคะทำอาหารอร่อยมากจริงค่ะทุกคน ก็ปอยนะคะ ก็เรียนทำอาหารเยอรมันจากแม่ย่านี่แหละค่ะ
Auch noch eine Kartoffel rein, dass die ein bisschen <clears throat>
แม่ย่าก็จะใส่มันฝรั่งลงไปด้วยนะคะทุกคน
Noch ein bisschen warten. So eine Handvoll.
กระเทียมป่านะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะทุกคน
So, alles rein.
Brauchst du nicht mehr?
Wie stark das der ist. Aber wenn das so stark ist, schmeckt das scheußlich.
แม่ย่าจะยังไม่ใส่กระเทียมป่าเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะไปเดี๋ยวกลิ่นจะแรงไป แล้วก็รสชาติจะไม่อร่อยค่ะ ก็จะใส่พอให้แบบมีกลิ่นหอมของกระเทียมป่านะคะ แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ น้ำนี่ก็จะผสมแบบเป็นเหมือนรสดีเยอรมันนะคะทุกคน
Jetzt brauchen wir einen Deckel drauf.
แล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝานะคะ แล้วก็ให้น้ำเดือดนะคะ
So muss jetzt weich kochen. Stab, hoffentlich geht es. Wenn du mehr Kartoffeln magst, wird es besser. Die ist sehr dünn. Fertig.
เสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็ใส่วิปเดี๋ยวใส่วิปครีมไปด้วยนะคะ Hast du schon วิปครีมเนี่ย
Whipped Cream.
นี่นะคะ แล้วก็ใส่วิปครีมลงไปนะคะ
Sehr dünn.
แล้วก็เดี๋ยวแม่ย่าจะใส่แป้งลงไปด้วยนะคะ ให้ซุปเกิดความเหนียวอะค่ะ น้ำจะได้ไม่แบบว่าไม่เขาเรียกอะไรนะ น้ำจะได้เข้มข้นนะคะ จะได้ข้นๆ
Pfeffer.
Pfeffer อ่า da ist es Pfeffer
Müssen wir kaufen.
แล้วก็เดี๋ยวใส่พริกไทยลงไปนะคะ
Fertig.
Salz.
Habe ich schon, das ist da drin. Das ist schon sehr salzig.
แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะแม่ย่าใส่เกลือลงไปแล้วนะคะปอยไม่ได้ถ่ายไว้
Schmeckt gut. Ich würde es so lassen. Mhm. Ist gar nicht so schlecht mit dem Ding.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่แหละค่ะหน้าตาซุปกระเทียมป่านะคะ ทุกคนแม่ย่าบอกว่าทานกับขนมปังนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีกระเทียมป่าแล้วก็เบื่อเมนูอาหารไทยแล้วนะคะ ก็ลองทำอาหารเยอรมันดูนะคะ ทุกคนก็เผื่ออาจจะรสชาติถูกใจก็ได้ค่ะปอยชิมดูแล้วนะคะปอยว่ารสชาติใช้ได้เลยค่ะ อร่อยเลย
Oh, schön. Wow.